สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio กันอีกเช่นเคย ที่เราจะมาต่อโคนันเดอะซีรีส์ตอนที่ 154 ถึง 157 ที่จะเป็นตอนยาว 2 ตอนติด ท่านใดที่อยากเป็นกำลังใจให้เราก็แค่กดติดตามที่เพจ Facebook และ YouTube แค่นี้ก็เป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อไป และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่ลานโคนันที่ได้ขึ้นรถไฟโคคุโตะเซ จากคำชวนของคุณนัตสึเอะในคดีฆาตกรรมลูกโซ่ในตอนที่ 23 ถึงตอนที่ 24 ส่วนที่รันนั้นมานั่งก็เป็นรถไฟชั้นพิเศษสุดหรูที่คุณนัตสึเอะนั้นซื้อตั๋วมาให้ ก่อนที่โมรินั้นจะหิวข้าวและจะไปหาอะไรกิน แต่ก็บังเอิญเดินไปชนกับคนคนหนึ่งที่เขานั้นทำท่าทางโมโหที่โมริเดินชน แต่เมื่อเขาจำได้ว่านี่คือโมริโคโกโร่เขาก็ได้รีบเดินเข้าห้องไป ซึ่งในห้องนั้นเขาก็ได้บ่นว่า ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้ เขาชื่ออาซึมะยาซึจิ ตัดมาที่พวกโมริที่ได้ทานอาหารจนเสร็จ ซึ่งก็มีคนทะเลาะกันเกิดขึ้น ที่คุณไคเอสึนั้นที่เขาเป็นพนักงานจิวเวลรี่ที่โดนด่าที่เขานั้นไม่สามารถจองห้องพิเศษที่รถไฟขบวนนี้ได้ ซึ่งด่าจากคุณอิซึโมะที่เขาเป็นเจ้าของร้านซึ่งโมริก็จำได้ว่าเคยเห็นหน้าคุณอิซึโมะในทีวีที่ร้านจิวเวลรี่ของเขานั้นถูกปล้นที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ และในข่าวหนังสือพิมพ์ได้บอกว่า คุณอิซึโมะนั้นเพียงคนเดียวสามารถไล่โจรทั้งหมดให้หนีไปได้ ก่อนที่คุณอิจิซึจิที่เขาเป็นนายกเทศมนตรีจะบอกว่า ทั้งหมดนั้นคงเป็นแค่การโปรโมทเท่านั้นที่คุณอิซึโมะนั้นจะลงสมัครนายกในสมัยต่อไป เพราะมีข่าวลือมาว่าที่โจรปล้นร้านจิวเวลรี่นั้นเป็นแค่หน้าม้าที่เรียกความนิยมในการสมัครเลือกตั้งหาเสียง ส่วนในการปล้นคนร้ายก็ไม่ได้หยิบอะไรไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว และก่อนที่คนร้ายจะหนีไปก็ได้บอกว่าไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไว้ แต่แล้วในขณะนั้นก็ได้มีแฟนคลับของโมริที่ชื่ออาโอบะโทรุก็มาขอถ่ายรูปด้วยทำให้ทุกคนนั้นถึงกับเหงื่อตกที่รู้ว่านี่คือโมริโคโกโร่ที่เป็นนักสืบชื่อดัง รวมถึงผู้โดยสารอีกคนที่ชื่ออาเคจิฟูมิโยะตัดมาที่ทุกคนนั้นกำลังนอน แต่โคนันก็นึกถึงคดีปล้นจิวเวลรี่ที่มันคล้ายกับคดีคดีหนึ่งที่คนร้ายนั้นไม่ได้หยิบอะไรไปเลย ก่อนที่จะพูดว่าไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไว้ เหมือนกับในคดีครั้งนี้ก่อนที่อีกทางด้านหนึ่งคุณอิซึโมะนั้นจะถูกสังหารไปแล้วเรียบร้อย ต่อหน้าผู้โดยสารทำให้พวกโคนันที่ได้ยินเสียงกรีดถึงกับเปิดประตู ซึ่งคนร้ายก็ได้วิ่งผ่านไป และยิงกระจกห้องข้างๆและได้ยิงใส่โมริเพื่อขู่ไป2นัดทำให้โมรินั้นหลบแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาคนร้ายก็ไม่อยู่โมริจึงไปที่ห้องที่ถูกยิงกระจกก่อนจะพบว่าคนร้ายนั้นก็ได้หายไปแล้วก่อนที่โคนันจะนึกขึ้นมาได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นมันเหมือนกับนิยายของพ่อของชินิจิที่เคยเขียนไว้เมื่อ10 ปีก่อนตัดมาที่ตำรวจที่มาถึงจากผู้เห็นเหตุการณ์คนร้ายนั้นได้เดินมาจ่อยิงผู้ตายจากนั้นก็ได้วิ่งไปโดยผ่านห้องของโมริและยิงกระจกหน้าต่างจนแตกก่อนจะกระโดดลงไปจากรถไฟ โคนันที่รู้ว่าคำพูดของโจรปล้นเพชรนั้นที่บอกว่าไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไว้ กับคดีบนรถไฟนั้นมันตรงกับนิยายที่พ่อของเขานั้นเคยให้ชินิจิอ่านในตอนเด็กๆแต่ต้นฉบับนั้นก็ไม่ได้ถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือโคนันที่เด็กมากๆในตอนนั้นก็จำเนื้อหาตอนต่อไปไม่ได้จึงได้โทรหายูสกุที่เป็นพ่อแต่ก็ไม่มีคนรับสาย ในห้องที่คนร้ายหนีไปนั้นคนร้ายก็ได้ทิ้งปืนไว้ในห้องตำรวจจึงสันนิษฐานว่าคนร้ายนั้นอาจหนีไปทางอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าต่างเพราะไฟทางเดินนั้นมืดมากและโมรินั้นก็ไม่ได้เห็นจะๆว่าคนร้ายนั้นปีนหน้าต่างออกไป ซึ่งคนร้ายนั้นอาจอยู่ในห้องของใครสักคนตำรวจจึงได้ทำการตรวจสอบห้องต่างๆโดยเริ่มจากห้องที่เป็นภรรยาผู้ตายและห้องถัดไปที่เป็นห้องของคุณคาเอสึเมื่อทุกคนรู้ว่าคุณอิซึโมะนั้นตายก็ได้ช็อกไปตามๆกันซึ่งห้องของภรรยาผู้ตายนั้นก็มีปืนลูกซองที่เธอนั้นมีงานอดิเรกก็คือซ้อมยิงเป้าบินซึ่งคุณคาเอสึในห้องก็มีอุปกรณ์ตกปลาที่เป็นของผู้ตายที่ฝากไว้ส่วนห้องผู้ตายนั้นก็เป็นห้องที่ว่างเปล่า ห้องต่อมาที่ตรวจสอบก็คือห้องคุณอาโอบะที่ห้องนั้นมีแต่ดาบไม้ไผ่ที่เขานั้นจะไปแข่งเคนโด ส่วนห้องนายกในห้องก็มีแต่ไม้กอล์ฟและก็มาถึงห้องของคุณอาเคจิที่ในห้องนั้นไม่มีอะไรเลยที่เธอนั้นบอกว่าเธอนั้นจะไปแข่งขี่ม้าก่อนที่ตำรวจอีกคนจะได้มาบอกว่าในอุโมงค์ที่รถไฟวิ่งผ่านยังมีหนึ่งศพที่สภาพนั้นตกไปจากรถไฟและเขานั้นน่าจะเป็นคนร้ายที่กระโดดหนีจากทางหน้าต่างซึ่งเขานั้นได้ปลอมตัวทั้งติดหนวดและสวมแว่นตา แต่เมื่อถอดออกจนหมดก็ทำให้ตำรวจจำได้ว่าเขาคืออาซึมะยาสึจิเป็นโจรมืออาชีพที่ปล้นร้านเพชรซึ่งทำงานทั้งหมด3คนและโจรปล้นเพชรที่ปล้นร้านคุณอิซึโมะนั้นก็คืออาซึมะและเมื่อเจอตัวคนร้ายแล้วรถไฟก็ได้เดินทางต่อไป ตัดมาที่ห้องของคุณอาเคจิที่โคนันนั้นมาหาเธอ และโคนันก็รู้ความจริงว่าเธอนั้นได้ปลอมตัวมาเพราะเธอนั้นไม่ได้จะมาขี่ม้าแต่มีจุดประสงค์อย่างอื่นที่ขึ้นรถไฟมาซึ่งตัวจริงของเธอก็คือคุโดยุกิโกะที่เป็นแม่ของชินิจินั่นเองที่ขึ้นรถไฟมาก็เพราะได้เห็นข่าวโจรปล้นเพชรที่พูดทิ้งท้ายไว้ที่บอกว่า ไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไว้แถมไม่เอาอะไรไปเลยสักชิ้นที่เหมือนกับนิยายของสามีเธอยูซากุและยูกิโกะจึงโทรไปหาเจ้าของร้านเพชรที่ถูกปล้นเพื่อถามว่ามีกำหนดการที่ต้องนั่งรถไฟไปไหนบ้างไหมที่ในนิยายนั้นมีเนื้อเรื่องที่บอกว่าเจ้าของร้านที่ถูกปล้นนั้นจะต้องถูกยิงตายในรถไฟยูกิโกะจึงขึ้นรถไฟขบวนนี้เพื่อตรวจสอบส่วนยูซากุนั้นก็ได้ขึ้นรถไฟอีกขบวนหนึ่งเพราะตอนแรกนั้นทั้งคู่ไม่รู้ว่าเจ้าของร้านเพชรนั้นจะขึ้นขบวนไหนจึงต้องแยกกันนั่งส่วนเนื้อหาในนิยายทั้งยูกิโกะและยูซากุนั้นก็ลืมไปแล้วเพราะมันเกือบ10 ปีส่วนต้นฉบับที่ยูซากุเขียนนั้นก็ได้ถูกขโมยไปเพราะคนที่มารับต้นฉบับไปส่งสำนักพิมพ์ก็ไปพัวพันกับเหตุการณ์โจรปล้นธนาคารทำให้กระเป๋านั้นที่เป็นต้นฉบับและคนร้ายที่คิดว่ามันเป็นของมีค่าก็ถูกเอาไปด้วยส่วนโจรปล้นธนาคารเมื่อ10 ปีก่อนก็คือกลุ่มโจรที่อาสมะนั้นเป็นหัวหน้าและตายไปแล้วนั่นเองแต่แล้วรันก็ได้มาพอดีเพราะได้บอกว่าโมริจะโชว์คลี่คลายคดีที่โมรินั้นได้บอกว่าคุณอิซึโมะนั้นกับคุณอาซึมะได้เตรียมกันเพื่อมาปล้นร้านเพชรคุณอิซึโมะคงทำประกันร้านเพชรไว้เพื่อวางแผนให้คุณอาซามะมาปล้นเพื่อเอาเงินประกันแต่ความจริงก็คือคุณอิซึโมะนั้นไม่ได้ต้องการให้ปล้นเพชรแต่เขาก็แค่อยากสร้างภาพที่เขานั้นได้ไล่คนร้ายไปด้วยตัวคนเดียวเพื่อเป็นการสร้างคะแนนความนิยมในการเลือกตั้งในปีต่อไป คุณอิซึโมะนั้นจึงได้กดสัญญาณเตือนภัยเพื่อให้ตำรวจมาทำให้คุณอาซามะนั้นในการปล้นได้พูดออกมาว่าไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไว้ ซึ่งอาซามะที่หนีรอดไปได้ก็ต้องการมาแก้แค้นคุณอิซึโมะที่รถไฟขบวนนี้ซึ่งอาซามะที่พยายามหนีก็ได้พลัดตกจากรถไฟลงไปตายโคนันที่ฟังก็ได้รู้ว่าคดีที่โมริคลี่คลายนั้นถ้าเป็นปกติแล้วคงจะเป็นอย่างที่โมริพูด แต่มันติดที่คดีนี้ดันไปตรงกับนิยายที่ถูกปล้นไปโคนันที่ตรวจสอบจากตำรวจก็ได้รู้ว่าแก๊งโจรของอาซามะนั้นมี3คน คนหนึ่งได้ตายไปจากการเสพยาในการปล้นร้านเพชรของคุณอิซึโมะอาซามะก็ได้ทำการปล้นเพชรคนเดียวที่คิดว่าสมาชิกอีกหนึ่งคนนั้นคงวางมือไปแล้ว โคนันจึงคิดว่าหนึ่งในแก๊งโจรอีกคนนั้นอาจเป็นหนึ่งใน4คนนี้แน่นอนและต้องเคยอ่านนิยายของยูซากุตำแหน่งห้องของทุกคนนั้นก็จะแบ่งได้แบบนี้ซึ่งจากการตรวจสอบศพของคุณอาซึมะผู้ตายนั้นน่าจะตกลงมาในตอน 4:10 น.ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันที่ห้องนั้นกระจกแตกและคนร้ายนั้นกระโดดลงไปแต่เศษกระจกที่แตกนั้นก็ยังหาไม่เจอโคนันที่นึกอะไรออกและรู้ว่าใครคือคนร้ายและสังหารคุณอิซึโมะและโยนความผิดให้อาซึมะก่อนที่โคนันจะจำได้ว่า ในนิยายของพ่อเขานั้นยังมีเด็กหนุ่มอีกหนึ่งคนที่ใส่แว่นและตายเพราะลำพองในตัวเองว่าไขคดีได้แล้วซึ่งมันช่างตรงกับโคนันในขณะนี้เหลือเกินและถึงตอนนี้โคนันจะรู้วิธีที่คนร้ายใช้แต่เขาก็ยังไม่มีหลักฐานวิธีเดียวที่จะหาหลักฐานก็คือต้องต่อคนร้ายให้จนมุมและให้คนร้ายนั้นสารภาพออกมาเองโคนันจึงร่วมมือกับยูกิโกะและให้ยูกิโกะไปบอกตำรวจว่าพบเห็นของน่าสงสัยตรงหน้าห้องของอาซามะที่หน้าห้องนั้นมีอะไรแปลกๆและยาวที่เธอนั้นก็ลืมไปแล้วว่ามันคืออะไร ซึ่งถ้าเธอจำได้จะมาบอกอีกทีในภายหลังตัดมาที่มาถึงปลายทางสถานีที่ยูกิโกะนั้นจะล่อคนร้ายให้มาปิดปากเธอโดยให้โคนันนั้นคอยคุ้มกันแต่โคนันก็ได้คลาดสายตาจากยูกิโกะจนทั้งคู่นั้นอยู่คนละฝั่งทำให้คนร้ายนั้นใช้โอกาสนี้ที่จะผลักยูกิโกะเหมือนกับในนิยายที่ยูสกุเขียนไว้ว่าเด็กแว่นคนนั้นจะโดนคนร้ายผลักให้รถไฟชนขณะที่คนร้ายนั้นกำลังจะผลักก็ได้มีคนมาจับมือคนร้ายไว้และเขาก็คือยูสกุคนร้ายที่ฆ่าคุณอิซึโมะและโยนความผิดให้อาซึมะก็คือคุณอาเคสึคนที่ยิงคุณอิซึโมะก็คือคุณอาเคสึที่ปลอมตัวเป็นอาซามะเขาได้ใช้อุปกรณ์ตกปลาเพื่อให้คดีนี้เป็นความผิดของอาซามะขั้นแรกเขาฆ่าอาซามะและห้อยศพไว้ที่ด้านนอกรถไฟที่กระจกนั้นถูกทุบไว้ล่วงหน้า จากนั้นก็ลากสายเบ็ดไปที่ห้องของตัวเองหลังจากฆ่าคุณอิซึโมะแล้วก็ได้วิ่งไปที่ห้องของอาซามะและทำท่าทางยิงหน้าต่างและยิงขู่โมริและอาศัยจังหวะที่โมริก้มหลบวิ่งไปซ่อนตัวและตัดสายเอ็นหนึ่งเส้นทำให้ศพนั้นตกลงไปส่วนเบ็ดที่เหลือก็ถูกดึงด้วยรอกตกปลาจนเส้นเอ็นทั้งหมดนั้นหายไป ก่อนที่คนนั้นที่มาจากไหนไม่รู้จะได้ค้นกระเป๋าและเจอชุดพร้อมแว่นตาที่คนร้ายใช้ทำให้คุณไคเอสึนั้นสารภาพเขานั้นจงใจทำให้คดีนี้เหมือนกับนิยายที่ได้มาจากการปล้นเมื่อ10 ปีก่อนที่เขานั้นชื่นชอบนักเขียนคนนี้มากและแรงจูงใจที่เขาฆ่าผู้ตายทั้งสองก็คือเพื่อนสาวที่รวมป่นนั้นได้เสพยาจนตายซึ่งเบื้องหลังนั้นคุณอิซึโมะเป็นคนขายยาส่วนอาซามะนั้นก็เป็นคนชวนเพื่อนสาวให้มาเสพจนเธอต้องตายก่อนที่ยูสกุนั้นจะเฉลยว่าเขาก็คือเจ้าของนิยายที่ถูกปล้นไปทำให้คุณอาเคสึนั้นถึงกับช็อกที่นักเขียนนิยายที่เขาชื่นชอบนั้นมายืนอยู่ตรงหน้าซึ่งยูซากุก็อยากให้คุณอาเคสึนั้นมอบตัวเพื่อจะให้โทษที่เขาได้รับนั้นเบาลงแล้วก็จบคดีโฮคุโตะเซหมายเลข3ต้นทางอุเอโนะตอนแรกและตอนจบ เปิดมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ด็อกเตอร์ได้พาแก๊งนักสืบเยาวชนมาเป็นพยานในคดีก่อนหน้านี้ที่หมวดทาคางินั้นก็ได้พาทุกคนมาที่ห้องทำงานเพื่อสอบสวนแต่ที่จริงนั้นสารวัตรเมงุเระต้องเป็นคนสอบสวนแต่สารวัตรนั้นไม่อยู่เพราะเขานั้นไปดูคดีโจรปล้นธนาคารที่เกิดขึ้นเมื่อ3วันก่อนที่ปล้นเงินไป200ล้านเยนทำให้หมวดทาคางินั้นต้องสอบปากคำพวกโคนันแทนซึ่งทุกคนนั้นก็ต่างแซวหมวดทาคางิที่ยังโสดก่อนที่หมวดซาโต้นั้นจะได้เข้ามา ซึ่งทำให้หมวดทาคางินั้นถึงกับหน้าแดงจนทุกคนคิดว่าหมวดซาโต้ก็คือแฟนของหมวดทาคางิก่อนที่หมวดซาโต้จะปฏิเสธว่าไม่ใช่และเธอก็ได้เล่าให้หมวดทาคางิฟังว่าผู้จัดการธนาคารที่ถูกปล้นนั้นได้โทรมาและบอกว่านึกอะไรขึ้นได้เกี่ยวกับคดีปล้นและอยากมาคุยที่นี่ที่จะมากับภรรยาในตอนบ่ายสองแต่หมวดทาคางิก็ได้บอกว่าภรรยาผู้จัดการนั้นก็ได้นัดทาคางิเหมือนกันในตอน5 โมงเย็นที่เธอนั้นอาจเปลี่ยนใจมาพร้อมกับสามีก็ได้ในบ่ายสองเพราะภรรยาผู้จัดการนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์เธอนั้นโดนคนร้ายจับเป็นตัวประกันก่อนที่หมวดซาโต้นั้นจะนอกเรื่องและถามว่ายูมิจากแผนกจราจรนั้นได้พูดอะไรแปลกๆกับทางนี้บ้างหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนนั้นเธอดื่มจนเมาและอาจเผลอพูดอะไรแปลกๆออกไป ซึ่งหมวดทางนี้ก็ปฏิเสธว่ายูมิไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ที่จริงยูมิได้เล่าว่าหมวดซาโต้ได้เมาและบอกว่ามีคนที่แอบชอบที่อยู่กองหนึ่งที่อาจเป็นทาคางิก็ได้ขณะที่ผู้จัดการธนาคารมาพอดี ที่ภรรยานั้นไม่ได้มาด้วยทั้งๆที่นัดกันไว้ซึ่งผู้จัดการจึงได้โทรหาภรรยาที่ภรรยาของเขานั้นได้รับสายและกำลังปั่นเครื่องออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเธอชื่อมาซึโอะคาโยะที่ได้คุยกับทาคางิและเธอก็ได้บอกว่าได้นัดทาคางิไว้ตอน5 โมงเย็นและไม่รู้เรื่องที่สามีบอกว่าจะไปตอนบ่ายสองก่อนที่ผู้จัดการนั้นแจ้งโทรศัพท์ไปคุยทำให้ทางนี้นั้นเผลอกดปุ่มลำโพงก่อนที่ปลายสายนั้นจะมีเสียงกรีดร้องออกมาและสายนั้นก็ไม่มีใครตอบกลับมาอีกเลยหมวดทางนี้และหมวดซาโต้จะมุ่งหน้าไปที่บ้านของผู้จัดการซาโต้ได้คิดว่าคนร้ายคงมาปิดปากคุณมาซึโอะที่คิดว่าเห็นหน้าคนร้ายซึ่งโคนันก็ได้แอบขึ้นรถมาด้วย ตัดมาที่หมวดซาโต้ที่ได้ซิ่งมาจนถึงบ้านผู้จัดการที่ผู้จัดการนั้นให้ตำรวจไปตรวจสอบด้านบนส่วนเขานั้นจะตรวจสอบด้านล่างที่เป็นห้องนั่งเล่นซึ่งโคนันก็สังเกตเห็นกระจกที่มีรอยกรีดเมื่อผ่านไปสักพักผู้จัดการก็ได้ร้องออกมาเพราะภรรยาของเขานั้นมีมีดปักอยู่ที่หลังที่อยู่ในสภาพเสียชีวิตทำให้โคนันสงสัยในตัวผู้จัดการเพราะเขานั้นเข้ามาในห้องนี้ตั้งนานกว่าจะร้องว่าพบศพและมีคนร้ายที่ไหนที่กล้าลงมือทั้งที่เหยื่อนั้นคุยกับตำรวจอยู่ทำให้โคนันคิดว่าคนร้ายอาจจะเป็นผู้จัดการซะเองจากการสันนิษฐานผู้ตายนั้นมีร่องรอยการต่อสู้เวลาที่เสียชีวิตก็น่าจะเป็นตอนที่โทรคุยกับหมวดทาคางิผู้ตายคงโดนทำร้ายจากทางด้านหลังในขณะที่ปั่นจักรยานเพราะผู้ตายนั้นมีเหงื่อออกท่วมตัว ก่อนที่สารวัตรชิราโทริจะเข้ามาในที่เกิดเหตุ ซึ่งหมวดซาโต้ก็ได้พูดหยอกสารวัตรชิราโทริที่เพิ่งรับตำแหน่งสารวัตรได้ไม่นาน ว่าอย่าลืมใส่ชื่อเธอในรายชื่อเจ้าสาวด้วยทำให้หมวดทางิถึงกับคิดไปไกล ว่าหมวดซาโต้นั้นชอบสารวัตรชิราโทริซึ่งสารวัตรชิราโทริคิดว่าผู้ตายคงถูกฆ่าโดยแก๊งโจรปล้นธนาคาร ผู้ตายได้ถูกคนร้ายจับไว้เป็นตัวประกัน และผู้ตายนั้นก็อยู่ใกล้คนร้ายที่สุด คนร้ายคงคิดว่าเธอนั้นคงจำหน้าได้จึงตามมาฆ่าทิ้ง เพราะเธอที่ถูกจับตอนนั้นก็ได้ต่อสู้กับคนร้าย จนคนร้ายนั้นมาปล่อยตัวเธอ และไปจับภรรยาของสารวัตรมิงูเระแทน ก่อนที่โคนันจะบอกว่าด้านหลังของผู้ตายนั้นมีช่องว่างแค่นิดเดียวเท่านั้น และคนร้ายทำยังไงถึงเดินมาทางด้านหลัง โดยที่ผู้ตายไม่เห็นได้ทำให้สารวัตรพูดกับโคนันที่โผล่มาทุกคดี จนหมวดทาคางินั้นถึงกับหลอนเห็นภาพพ่อแม่ลูก ตัดมาในคดีจากการสอบถามผู้จัดการก็ได้รู้ว่าในตอนบ่ายสองภรรยาของเขานั้นจะต้องปั่นจักรยานทุกวันเพื่อเป็นการออกกำลังกายสารวัตรจึงคิดว่าคงร้ายคนซ่อนตัวอยู่ที่หลังตู้ที่ว่าง และเข้ามาแทงผู้ตาย คนร้ายคงรอโอกาสที่ผู้จัดการไปทำงานเข้ามาในบ้าน และแอบอยู่ในชั้นหนังสือ และถึงเวลาที่ผู้ตายนั้นต้องออกกำลังกาย คนร้ายก็ได้ออกมาแทงผู้ตายจากทางด้านหลัง ซึ่งในบ้านนั้นก็มีกระจกที่ถูกกรีดที่คนร้ายนั้นน่าจะเข้ามาจากทางนั้น ก่อนที่จะมีตำรวจอีกคนที่เข้ามา ที่ไปค้นของในห้องของผู้ตายและพบอัลบั้มที่ถ่ายรูปไว้ ที่มีบางรูปนั้นถูกวงกลมไว้หลายที ก่อนที่ผู้จัดการนั้นจะแย่งไป และบอกว่าภรรยาของเขานั้นชอบมือบอนและเขียนเล่น แต่มันก็ทำให้โคนันมั่นใจว่าผู้จัดการนั้นก็คือคนร้าย แต่ผู้จัดการก็มีพยานยืนยันที่อยู่กับพวกหมวดทาคางิและเขาทำได้ยังไงในการฆ่าผู้ตาย โดยที่ตัวเองนั้นอยู่ห่างกว่า 10 กิโล ส่วนที่โคนันสำรวจที่จักรยานก็พบเส้นเอ็น โคนันที่พอรู้วิธีการที่คนร้ายใช้จึงได้ตรวจสอบที่ชั้นหนังสือทำให้โคนันเข้าใจทุกอย่างที่ผู้จัดการนั้นสังหารภรรยายังไง โคนันที่มีใครให้สิงสถิตในการสวมรอยไขคดี จึงได้พับมีดกระดาษก่อนจะบอกว่าผู้ตายนั้นถูกแทงในแนวนอนไม่ใช่แนวตั้งซึ่งผิดปกติ ถ้าคนร้ายแทงจริงๆมีดก็ควรอยู่ในแนวตั้ง ก่อนที่โคนันจะใบ้อีกว่าพบเชือกตรงที่ปั่นจักรยาน ที่ปลายเชือกนั้นเป็นห่วงเล็กๆ จนหมวดทาคางิคิดออกว่า คนร้ายคงนำมีดมาติดที่ชั้นหนังสือ และนำเชือกไปเกี่ยวกับจักรยานและราวผ้าม่าน และเมื่อปั่นไปสักพักชั้นหนังสือนั้นก็จะล้มมาแทงที่ผู้ตายพอดี คนที่สามารถใช้แผนนี้ได้ และยกชั้นหนังสือเก็บไว้ที่เดิม ก็คือผู้จัดการที่เข้ามาในห้องนี้คนแรก เพราะเขานั้นรู้ว่าภรรยาต้องปั่นจักรยานที่นี่ทุกวัน และที่ไปหาตำรวจก็เพื่อใช้ตำรวจนั้นเป็นหลักฐานยืนยันที่อยู่ เมื่อมาถึงที่บ้านก็รีบให้ตำรวจนั้นขึ้นชั้นบน ส่วนผู้จัดการนั้นก็ได้เข้ามายกชั้นหนังสือวางไว้ที่เดิม หลักฐานก็คือของที่เขาซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกง และยังมีคราบเลือดของผู้ตายติดอยู่ทำให้ผู้จัดการนั้นสารภาพที่ฆ่าภรรยาก็เพื่อจะเอาเงินประกัน ก่อนที่หมวดซาโต้จะได้พูดขึ้นมาอีกว่า ความจริงก็คือผู้จัดการรวมหัวกับเพื่อนในการปล้นธนาคาร และภรรยาที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ก็ทำให้เธอดูออกว่าเป็นเพื่อนของสามี เธอคงคิดจะมาแจ้งตำรวจ ผู้จัดการเลยฆ่าเธอทิ้ง ที่หมวดซาโต้รู้ก็เพราะอัลบั้มที่มีปากกาวง คงเป็นของคุณนายที่เอาวงไว้ เพื่อบอกว่าใครคือคนร้ายปล้นธนาคารและจะเอามาให้ตำรวจดู หลังจากนั้นโจรที่เหลือก็ถูกจับได้ในห้องพัก จนมาถึงตอนเย็นที่หมวดซาโต้นั้นหิว ซึ่งหมวดทาคางิและสารวัตรชิราโทริก็แย่งกันจะพาหมวดซาโต้ไปทานข้าว แต่หมวดซาโต้ก็เลือกที่จะไปกับหมวดทาคางิจนทำให้ทาคางินั้นเขิน ก่อนที่สารวัตรเมงูเระจะเข้ามาชวนทั้งคู่ไปดื่มที่ร้าน เพื่อฉลองในการไขคดีได้ ที่หมวดซาโต้ถึงกับหน้าแดง เพราะความจริงแล้วหมวดซาโต้นั้นปลื้มสารวัตรเมงูเระแล้วก็จบคดีตำนานรักตำรวจนครบาลตอนแรกและตอนจบ ก็จบไปแล้วสำหรับโคนันในปีที่ 4 กับตอนที่ 154 ถึง 157 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย และวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ